คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง
ช่วงกินเที่ยวเลี้ยวเลาะ
อ้าววันนี้กินเที่ยวเลี้ยวเลาะจะพาท่านผู้ชมไปเมืองตรังเมืองตรัง
โอ้ เมืองหมูย่าง
เมือง เมืองตรังหมูย่าง
หมูย่างมีเค้กอะไรสักอย่างหนึ่งอะอร่อย
อืม
เค้กเมืองตรังอะ
เค้กอะไร ใช่ไหม
เออ
เออ
เค้กอะไรนะคะ คุมิง คุมิ่ง
ขุกมิ่งขุกมิ่ง เออเป็นของชื่อดังของเมืองตรังใช่ไหมฮะ
นั่นแหละ ค่ะ แล้ว
ท่านผู้ชมที่เป็นชาวตรัง
อันนั้นอันนั้นก็อร่อย
อะไรฮะ
นายก เมืองนายอันนั้นไม่ใช่ของกินเนาะ เมืองนายกเนาะ
แหม
<laughs> เมืองนายกชวนไง
เออนายกชวนเขาก็อายุมากแล้วนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้แต่ว่าแกก็ยังกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยอยู่นะครับสำหรับนายกชวนนะครับเออผมก็ไม่ทราบนะว่าทำไมเวลาเราพูดถึงเมืองตรังเนี่ยนอกจากหมูย่างนะครับอาหารอร่อยเราก็จะนึกถึงนายกชวนเลยแปลกนะ
ก็เป็นอยู่หลายสมัยมากไงก็
ใช่ใช่มันเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์เนาะเป็นอยู่ในความทรงจำเช่นเวลาพูดถึงจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างเงี้ยเราก็จะนึกอ่านั่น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 สุพรรณบุรีมีสาลี่มีนู่นมีนี่แต่ที่สุดแล้วเราก็นึกถึงคุณบรรหารศิลปอาชาอยู่ดีอ่ะเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์
ค่ะ ก็นึกถึง อืมเออ ค่ะ
ของจังหวัดเพราะว่าอยู่มานานนะครับ
เออ
อออยู่ในตำแหน่งนักการเมืองเป็นสสเป็นอะไรมานานนะฮะก็อาจจะรับใช้ประชาชนเหมือนกันนายกชวนก็เมืองตรังก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ คุณกำภูก็อยู่นานๆ เวลาคนพูดถึงช่องเก้าอย่างเงี้ยเขาจะได้นึกถึงนู่นนี่นั่นนั่นแล้วก็นึกถึงกำภู
ครับ อืม ครับ
อยู่ยัน
คนที่สร้างเวรกรรมให้ช่องเก้า
<laughs>
<laughs> อย่างนั้นน่ะเหรอฮะ โอ
อ้าว้ ไปตรังสักที
ย ครับเอาจะพาไปที่จังหวัดตรังนะครับเพราะว่าเขามีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เป็นความสวยงามของเขาก็คือตึกรามบ้านช่องที่เป็นเมืองเก่าเออเขามีเมืองเก่าที่สวยงามมากๆนะครับคุณกนกนวลเนี่ยจะพาไปชมนะครับเชิญครับ
<chuckles> อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวในเมืองเก่าของจังหวัดตรังค่ะ บริเวณนี้เป็นย่านการค้าของจังหวัดตรังนะคะ เป็นตลาดเก่าค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าที่นี่นั้นมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากมายทีเดียวค่ะ ทั้งอาคารที่เป็นสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะคะ แล้วก็มีความผสมผสานระหว่างตะวันตกและตะวันออกค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของบ้านสไตล์จีนโบราณ ก็ยังคงมีให้พบเห็นที่ย่านเมืองเก่าแห่งนี้นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ถึงความสวยงาม และมีมนต์เสน่ห์แอบแฝงอยู่จำนวนมากทีเดียวค่ะ
เมืองตรังหรือเมืองที่คนตรังมักจะเรียกติดปากกันว่าเมืองทับเที่ยง ถือเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยอดีตค่ะ เป็นเมืองการค้าที่มีการติดต่อสัมพันธ์กับหลายประเทศ ทำให้สถาปัตยกรรมของที่นี่เกิดเป็นการผสมผสานระหว่างกัน ทั้งสถาปัตยกรรมของชาวจีนดั้งเดิม กับการรับเอาวัฒนธรรมของชาวต่างชาติเข้ามา จนกลายเป็นตึกรามบ้านช่องสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสที่สวยงาม และปัจจุบันก็ยังคงหลงเหลือให้ได้ชมจำนวนไม่น้อย ในย่านการค้า ตลาดของเมืองตรัง หรือบริเวณถนนราชดำเนิน ถนนพระรามหก และถนนกันตังค่ะ ซึ่งหากจะนับอายุของเมืองตรังแห่งนี้ นับตั้งแต่ย้ายเมืองมาจากกันตัง ก็มีอายุถึง หนึ่งร้อยสอง ปีแล้วล่ะค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่วงเวียนพยูนค่ะ ซึ่งก็อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ซึ่งตอนนี้ดิฉันอยู่กับน้องกาย น้องกายแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวยานิกาเลิศล่องนะคะ มาจากวิทยาลัยเทคนิคตรังค่ะ อยู่แผนกวิชาการท่องเที่ยวนะคะ นี่นะคะเราก็อยู่ที่วงเวียนปลาพยูนนะคะ มีทั้งหมด สี่ ชั้นก็คือเป็นชั้นแรกนะคะก็จะเป็นรูปพานบุญจัดกินรีนะคะ
ค่ะ
จากเรื่องพระสุทนมโนราค่ะ
อืม ก็คือชั้นบนสุดเนาะ
ใช่ค่ะชั้นชั้นถัดลงมานะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นรูปนางเงือกนะคะจากเรื่องพระอภัยมณีค่ะ
อืม
ชั้นรองลงมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องม้านิลมังกรนะคะ จากเรื่องพระอภัยมณีค่ะ ถัดลงมานะคะ ชั้นล่างสุดเลยก็คือรูป
พยูน
พยูนนะคะ จากซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ของจังหวัดตรังนี่เองค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของจังหวัดตรังด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
อยู่ตรงบริเวณไหนเอ่ย
อ่า นี่คือจุดศูนย์กลางของจังหวัดตรังเลยค่ะตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ ถนนอะไรนะ
ถนนพัทลุงค่ะ พัทลุง
ค่ะอยู่ใกล้ๆตรงกันข้ามกับจวนผู้ว่าแล้วก็
ผู้ว่าเลยค่ะ
สวนทับเที่ยงค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะ เป็นสวนทับเที่ยงค่ะ
ค่ะซึ่งใครไปใครมาก็จะต้องมาแวะถ่ายรูปตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่เลย
ค่ะเห็นบอกว่ากลางคืนจะสวยกว่านี้ด้วย
สวยมากค่ะ จะมีไฟติดแล้วก็มีน้ำพุเรียบร้อยเลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราเที่ยวที่จังหวัดตรังกันนะคะไปต่อกันค่ะคุณผู้ชมคะที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่สวนยางพารานะคะแต่ว่าเป็นในพื้นที่ของเมืองตรังค่ะซึ่งจุดที่ดิฉันยืนขณะนี้ก็คือภาพสามมิติที่ปัจจุบันมีอยู่สามภาพในเขตอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะซึ่งก็มีการทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะยางพารานั้นเป็นหนึ่งในภาพสามภาพนะคะซึ่งก็มีความผูกพันกับคนจังหวัดตรังอย่างมากเนื่องจากว่าที่นี่นั้นเป็นแหล่งกำเนิดจุดแรกที่มีการนำต้นยางพาราเข้ามาปลูกเมื่อปี
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะคะซึ่งก็ทำให้หลังจากนั้นยางพาราก็กลายเป็นพืชเศรษฐกิจของคนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะซึ่งนอกจากยางพาราแล้วนะคะก็จะมีภาพของถ้ำมรกตแล้วก็ภาพของต้นสีตรังซึ่งก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของตรังด้วยค่ะ
จังหวัดตรังเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทีนี้
ค่ะ
ในเมืองเนี่ยมันยังมีความน่าสนใจเพราะว่า สิ่งที่เราอยากนำเสนอเนี่ยคือวิถีชีวิตชุมชนอย่าง เรื่องของบ้านเมืองนะคะตึกตึกเก่าตึกโบราณแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมการกินคือเราเราขอท้าเลยนะคะเราท้านักท่องเที่ยวเลยว่ามาที่ตรังเนี่ยรับรองว่าเราพาท่านทานอาหารได้ไม่ซ้ำมื้อแล้วมีความหลากหลายมาก
ค่ะมาถึงจังหวัดตรังแล้วอีกหนึ่งเมนูนะคะที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดก็คือข้าวผัดปูจีนดำค่ะซึ่งตอนนี้ดิฉันอยู่กับเจ้าของสูตรเมนูนี้แล้วนะคะ
ครับ ครับผม
จุดเด่นของข้าวผัดปูของเราคืออะไรคะ
จุดเด่นข้าวผัดปูของเราก็คือว่า หนึ่ง เนื้อปู เนื้อปูของเราเป็นเนื้อปูที่ได้จากท้องทะเลตรัง
ว้าวค่ะ
แล้วก็ สอง เป็นข้าวที่เราเอามาผัดเนี่ยจะเป็นสูตรข้าวโดยเฉพาะ
อืม อืม
การผัดเนี่ยจะผัดด้วยสูตรโบราณ
อืม
แล้วก็ผัดแบบจานต่อจาน
อืมสูตรโบราณคือยังไงคะ
ตรงเนี้ย สูตรโบราณก็คือว่า หนึ่ง ผัดไฟแรงใช้กระทะเหล็ก
อืม อืม
อา ครับผม
ค่ะ ถ้าอยากจะมาทานต้องมาที่ไหน
ถ้าจะมาทานก็ มาได้เลยนะครับ เอ่อ ร้านจีนดำอยู่ที่ อ่า ถนนศรีตรัง
ค่ะ
แล้วก็ถ้า เอ่อ แถวนี้เขาเรียกว่าเป็นถนนบายพาส
อืม
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวสักครู่จะไปชิมเพื่อการันตีความอร่อยนะคะแต่ที่แน่ๆปูสดแน่ๆเพราะว่ามาจากทะเลตรังค่ะไปค่ะ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ครับ
กนกนวล อินสมภักษร สำนักข่าวไทย อสมท รายงานจากจังหวัดตรังค่ะ
อ่า
มาสวยงามมีเสน่ห์เออ
ค่ะ รักหนุ่มเมืองตรังน้องไม่ได้หวังพี่เป็นนายก
อืม
<laughs> พี่ไม่โกหก
เชิบเชิบ เชิบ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 เออ
พูดจาไม่หลอกลวง <laughs> ร้องงี้เปล่าพี่อาภพร
เออ คุณอาภพรนครสวรรค์เป็นคนร้องนะครับเออแต่ก็ไม่ใช่คนตรังร้องนะ
รักหนุ่มเมืองตรัง ค่ะ เออ
อ่านะครับ
อ่ะพักกันครู่หนึ่งนะคะ
คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง